คำเตือนหากแมวไม่สบายหรือว่ามีความผิดปกติใดๆอย่ามัวแต่รอคำตอบจากรายการนี้ให้รีบนำแมวของท่านพาส่งโรงพยาบาลด่วนทันทีช่วงพี่เส้าตอบเม้นมาดูกว่าคำถามแรกแมวมันกินหญ้าได้ไหมคะแมวข้างบ้านหนูมากินหญ้าบ้านหนูทุกวันเลยค่ะปลอและทุกคนในช่องนี้มากได้ครับเป็นธรรมชาติของแมวที่จะกินหญ้าบ้างเพื่อเป็นยาระบายอ่อนๆช่วยลดอาการท้องผูกและทำให้อ้วกก้อนขนที่ตกค้างในร่างกายออกมาด้วยแมววิ่งเร็วเท่าไหร่ครับแมววิ่งได้เร็วประมาณห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับสายพันธุ์และรูปร่างด้วยนะแมวหนูปกติไม่ร้องเลยแต่พอขึ้นรถร้องเหมือนจะตายเลยฮ่าฮ่าฮ่าพี่ก็เห็นมนุษย์ปกติไม่ร้องเลยพอขึ้นรถไฟเหาะเท่านั้นแหละร้องเหมือนจะตายสงสัยตื่นเต้นใช่ปะแมวที่ตัวสีขาวมีลายสีน้ำตาลปนกับสีส้มเรียกว่าแมวสีอะไรคะเรียกว่าแมวสีไรวาเป็นเพื่อนกับแมวสีสวัสดอ๋อล้อเล่นนะน่าจะแมวสามสีหรือเปล่าลองดูดีๆพี่เส้าครับผมควรทำอย่างไรเกี่ยวกับพวกขี้ตาแมวหรือขี้หูแมวครับมันขัดหูขัดตามากเช็ดสิเจ้าทาสรออะไรล่ะพี่เส้าครับทำไมแมวผมมันชอบปีนขึ้นไปนอนบนตู้ทุกวันเลยอะครับมันเป็นอะไรเหรอครับยาวหน่อยนะครับเพราะรักปกติแมวชอบปีนขึ้นที่สูงเป็นประจำอยู่แล้วนะไม่มีอะไรต้องน่าตกใจหรอกทำไมแมวที่บ้านหนูมันชอบมองหนูแล้วทำตาเหล่ใส่อะคะน้องก็ทำตาเหล่ต่อไปเลยให้มันรู้ไปเลยว่าไม่ใช่แค่เขาที่ทำตาเหล่เป็นนี่แน่พลังสลับเนตรหนูสงสัยว่าทำไมแมวชอบนวดให้หนูเช้าเย็นหรือว่าน้องจะหาเงินตัวเองถ้าคิดได้ก็ควรจ่ายตังค์เขาบ้างนะเดี๋ยวก็ฟ้องกรมแรงงานแมวซะหรอกพี่เส้าคะทำไมแมวเวลาหนูทำการบ้านมันชอบมานอนทับหนังสือตลอดเลยอะค่ะปอลอแล้วทุกคนค่ะเขาอาจจะอยากช่วยทำแต่ลืมไปว่าอ่านหนังสือไม่เป็นเลยนอนทับให้ความรู้มันซึมเข้าหน้าท้องแทนแมวเป็นสิวได้ไหมคะปอลอรักช่องนี้มากขอให้ล้านซับไวๆนะคะตอบหน่อยนะเป็นได้ครับโดยสาเหตุการเกิดสิวก็เหมือนกับคนเลยแต่ดูให้ดีนะสิวหรือตุ่มหนองจากโรคอะไรหรือเปล่าแมวผมมันกัดกันจนอีกตัวไม่ค่อยเข้าบ้านเลยถ้าเข้ามันก็เข้ามากินอาหารตอนกินมันก็ระแวงตัวที่กัดกันตลอดทำไงดีมันก็ไม่ค่อยให้อุ้มเข้าบ้านด้วยปอลอยาวหน่อยอาจจะต้องแยกกรงขังหรือแบ่งพื้นที่ในบ้านให้แยกกันอยู่แยกกันกินไปก่อนนะครับและค่อยๆให้ปรับตัวร่วมกันอาจจะต้องใช้ความอดทนหน่อยลองดูนะสู้ๆทำไมแมวนอนทั้งวันมันยังหลับตอนกลางคืนได้อีกครับแมวใช้เวลานอนหลับต่อวันราวๆสิบหกถึงยี่สิบชั่วโมงเพราะงั้นเทข้าวทิ้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วอย่ามากวนเวลานอนไปทางนู้นไปเลี้ยงแมวต้องล้างแอร์ที่บ้านบ่อยไหมคะอยากเลี้ยงมากแต่ที่บ้านกลัวขนแมวจะไปอุดตันที่ช่องแอร์ทำให้ต้องล้างแอร์บ่อยก็อาจจะต้องล้างแอร์บ่อยกว่าคนที่ไม่ได้เลี้ยงนะครับแต่วิธีช่วยแบ่งเบาแอร์ก็คือหมั่นแปรงขนเขาบ่อยๆติดเครื่องฟอกอากาศและหมั่นดูดฝุ่นทำความสะอาดบ้านอย่างสม่ำเสมอพี่เส้าคะแมวกับสุนัขตัวไหนติดโรคง่ายกว่ากันคะปอลอรักแมวทุกตัวในช่องนี้ติดง่ายพอๆกันนะครับถ้าสุขอนามัยไม่ดีพอไม่ว่าจะหมาหรือแมวก็คอยตรวจสุขภาพและดูแลอาหารการกินอยู่เสมอด้วยแหละพี่เส้าแมวมีหูเปล่าคะเรียกแล้วไม่ค่อยตอบสนองเลยหยิ่งแท้ มีหูแต่ไม่มีอารมณ์ตอบมีไรเปล่าฮะ พี่เส้าผมเลี้ยงแมวแล้วเพราะอยากเลี้ยงมานาน ตัวซื้อชื่อมาเน่ อีกตัวเป็นแมวจรจัด ผมเอามาเลี้ยงชื่อเดียว ผมเลี้ยงและใส่ใจเหมือนที่ช่องนี้สอนทุกอย่างเลย แหมน่ารักจริงๆเลยนะ ดีใจแทนน้องแมวด้วย ที่มีเจ้าของดูแลดีแบบนี้ พี่เส้าคะทำไมพี่เส้าไม่ค่อยทำคลิปอื่นบ้างคะ นอกจากคลิปพี่เส้าตอบเมนปอนหล่อรักพี่เส้า <coughs> ไหนๆก็ถามมาขนาดนี้แล้วใครอยากให้พี่ทำคลิปทำรายการอะไรอีกก็เม้นบอกมาได้เลยนะ เดี๋ยวตากล้องหายขี้เกียจเมื่อไหร่จะให้มาทำให้ จริงไหมคะ ที่แมวเป็นสัตว์หากินตอนกลางคืนเพราะได้ยินเสียงแมวไล่กินหนูทุกครั้งเลยค่ะบอลอพี่เส้าเหรอใช่แล้วแหละแมวเป็นสัตว์หากินตอนกลางคืน แต่นอกจากแมวแล้ว พี่ก็เห็นแฟนเพจหลายคนก็หากินตอนกลางคืนเหมือนกันนะ เลิกคุ้ยตู้เย็นตอนตีสองตีสามแล้วบ่นว่าอ้วนสักทีเถอะพี่เส้าหล่อมากๆเลยค่ะ ขนาดไม่ใช่เจ้าของยังหลงรักเลยค่ะแหมก็เอาความจริงมาพูด อันที่จริงพี่ก็พอรู้ตัวแหละว่าตัวเองหล่ออะส่องกระจกทีไรกลัวกระจกจะเขินทุกทีเลย พี่เส้าผมอยากให้พี่มีเมียน้อย พี่ก็อยากมีเมียน้อยนะ มีเยอะๆแล้วปวดหัว อยากคบอยากรักน้องมีคนเดียวพอ เออไหนๆก็ไหนๆแล้วพ่อหน่อยครับ ผมขอคบน้องมีอย่างเปิดเผยเลยได้ไหม ถ้าพ่อตาจะเห็นใจ อ่าก็หมดแล้วนะครับคำถามสำหรับวันนี้ส่วนใครนะครับมีคำถามที่โดนๆเด็ดๆก็อย่าลืมพิมพ์ทิ้งไว้ได้เลยที่ใต้คลิปนี้ แล้วอย่าลืมพิมพ์แฮชแท็กคำว่าพี่เส้าตอบเมนด้วยล่ะแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ